สวัสดีครับเพื่อนๆนักตกปลาทุกท่านนะครับวันนี้มาพบกันอีกแล้วนะครับคลิปนี้เป็นคลิป ของการ Modify รอกนะครับตัวนี้ที่ผมจะมาโมเป็น Abu Garcia นะครับ รุ่นรุ่นเป็น Pro Max สามนะครับ Pro Max สาม นะครับ จะมาโมอะไรนะครับผมจะมาโมช่วง Star Deck ช่วงนี้นะครับ ไล่มาตั้งแต่เบอร์หกสิบหกจนถึงเบอร์หกสิบเก้านะครับเห็นไหมฮะน่าจะเห็นเนาะหกสิบหกถึงหกสิบเก้านะครับตั้งแต่ชุดแผ่น กด deck จนถึงตัว deck เลยนะครับ โมทำไมนะครับ คือ จริงๆก็เพื่อความสวยงามนะครับไม่ไม่ได้มีอะไรมากกว่านั้นนะครับเดี๋ยวมาดูสเปคก่อนครับสเปครอกตัวนี้นะครับเป็น แปด ball bearing นะครับ gear ratio อยู่ที่ เจ็ดจุดหนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ ก็คือรอบเจ็ดนั่นเองนะครับเกียร์เจ็ดนะครับตัวนี้ที่ผมได้มาก็เป็นมือสองมือสามแล้วนะครับ ได้มาจาก ในเพจนะครับ อักษรบริเวณนี้ก็เริ่มลบไปหมดแล้วนะครับ เริ่มเริ่มลบหมดแล้วนะครับระบบกลเกลืองไฟในนะครับอันนี้ ใครที่ใช้อาบูจะรู้อยู่แล้วครับตัวนี้เป็นตัวตัวปลดล็อกนะครับปลดล็อก ปลดล็อกตบล็อกทางงา งาเข้ามาแบบนี้นะครับงาเข้าเข้าไปทาง แขนนะครับงาแล้วก็บิดขึ้นนะครับมันก็จะเห็นด้านในนะครับ ตัวนี้ผมทำไปแล้วเบื้องต้นก็คือใส่ลูกปืนเซรามิกไปแล้วนะครับเรียบร้อยแล้วก็เปลี่ยน spool ด้วยนะครับใส่ลูกปืนเซรามิกนะครับ ball bearing high speed ทั้งสองข้างเลยนะครับอันนี้ เนาะ เดี๋ยวใส่เก็บไว้ก่อนครับเวลาปิดก็คือเหมือนเดิมครับ ตอนเปิดงัดขึ้นตอนปิดก็ แบบนี้นะฮะ ตอนปิดก็งัดลงกดลงแปะจะพอดีนะครับอ่ะเดี๋ยวมาเข้าเนื้อหาดีกว่านะครับสิ่งที่ผมจะเปลี่ยน เปลี่ยนทำไมเอาเพราะว่าเปลี่ยนทำไมดีกว่านะครับเอ่อจริงๆก็ใช้งานได้ไม่มีผลอะไรนะครับที่ผมอยากจะเปลี่ยนคือว่า ช่องว่างตรงนี้นะครับมัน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 จะเยอะเกินไปนะครับเวลาที่เราขันสตาร์ทได้เข้าไปเรื่อยๆนะฮะเพื่อนๆลองสังเกตดูนะครับใครที่มีรอกรุ่นนี้อยู่นะครับเห็นไหมฮะเห็นไหมฮะมัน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 จะเกิดช่องว่างแล้วจะเห็น เสา มันเกิดช่องว่างค่อนข้างจะเยอะนะครับเยอะผมก็เลยอยากจะเปลี่ยนให้มันเป็น แบบไม่เห็นอะไม่ไม่ไม่เห็นช่องตรงนี้ดีกว่านะครับมันจริงๆมันก็เพื่อความสวยงามเฉยๆนะครับไม่ไม่ได้มีอะไร นะครับไม่ได้มีผลในการใช้งานอะไรนะครับ ก็เพื่อความสวยงามเท่านั้นนะครับสำหรับสายโมนะครับใครที่ไม่เปลี่ยนก็ใช้งานตัวนี้ไปได้เหมือนกันนะครับ ก็สวยงามดีนะครับสิ่งที่ผมจะเปลี่ยนนะครับทั้งหมด ด้วยอุปกรณ์นะฮะก็เป็นตัวนี้เป็น Star ของไดว่านะครับ ตัวนี้เป็น Scion นะครับ Scion Scion Star Drag นะครับของไดว่านะครับ ครบชุดนะครับ สปริงกดนะครับน็อตนะครับ แผ่นรองนะครับ ตัวนี้เป็นแผ่นรองกดนะครับที่เป็น เป็นแหวนที่มี จุดโค้งนะครับอ่านะครับ ตัวนี้เป็นตัวกรีดเสียงนะครับ แล้วก็ผมจะเพิ่มอีกนิดนึงนะครับ เพิ่มขึ้นมาอยู่ แหวนอีกสามตัวนะครับ จากของเดิมนะครับ ของเดิมในตัวรอกนะครับ ในตัวรอกเนี่ยจะมีจะมีแหวนรองตรงนี้หนึ่งตัวนะครับ แต่ผมจะเพิ่มเป็นสามตัว ผมมีเหตุผลนะครับทำไมถึงต้องเพิ่มนะครับ เพราะว่าเพิ่มนี่เราต้องดูความหนาด้วยนะครับ ความหนาความ ความหนาของของแหวนรองแต่ละตัวนะครับ ว่ามันกี่มิลนะครับ ที่จะเพิ่มเข้าไป อ่ะเดี๋ยวมาดู ขั้นตอนการเปลี่ยนเลยนะครับ ไม่ก็ไม่ยากสำหรับคนที่ที่ที่เคยเปลี่ยนอยู่แล้วนะครับ ตัว Pro นะตัว Pro Max จะตรง ปรับคอนจะมีเสียงนะครับ Star Drag มีเสียงอยู่แล้วนะครับนะเดี๋ยวเรามาดูนะครับวิธีการปรับเปลี่ยนดูนะครับ ก็เริ่มจากการถอดน็อตตัวนี้ออกนะครับ ก็ใช้เครื่องมือให้พอดีนะครับ แนะนำ เพราะว่าถ้าเราใช้เครื่องมือไม่พอดีผิดประเภทเราเราจะทำให้หัวน็อตเนี่ยเสียไปเลยนะครับแล้วจะลำบากในอนาคตก็คือการเอาออกนะครับ อ่าเพจวางไว้นะครับน็อตวางเรียงมาเลยนะครับ ตัวน็อตหัวเสานะครับ ถอดออกแขนนะครับ แขนหมุนอถอดเรียงไว้นะครับ จะมีแหวนอยู่ตัวหนึ่งนะครับที่ที่รองก่อน ก่อน ก่อน ก่อนแขนนะครับตัวนี้จะมีตัวรองอยู่ตัวหนึ่งก็คือตัวนี้นะครับ เรียงไว้ครับ Star Drag ถอดออกมาเลยนะฮะ ถอดมาเลยครับ เพราะจะสังเกตว่า Star Drag ของเขาเนี่ย จะฝังเกลียวอยู่ด้านในนะครับ นะครับ จะฝังเกลียวอยู่ด้านในนะครับ ตัวกรีดเสียงนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูก่อนเนาะก็มีเหมือนเดิมนะครับ เป็นแหวนตัวโค้งๆนะครับ วิธีการใส่เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวผมจะแนะนำการใส่กันครับ ทำไมถึงต้องเพิ่มแหวน สามตัวนี้นะครับ ตรงนี้เพราะว่าอะไรนะฮะ จะสังเกตได้ว่านะครับ ตัวเนี้ยมันจะมี เหมือนเป็นแผ่นกด หนานิดนึงนะครับ แล้วก็มีแหวนในตัวด้วย เหมือนแหวนรองในตัวนะครับทำให้ช่วงระหว่างที่กดเนี่ย สังเกตทีนะครับ ระหว่างที่กดเห็นไหมครับ ค่อนข้างจะ มีระยะนิดนึงนะครับ จริงๆมันก็คือการรักษาระยะห่างไม่ให้ โดนตัว body นั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวเริ่มเปลี่ยนเลยแล้วกันนะครับ อ่ะเริ่มจากใส่แหวนสามตัวนะครับ ก็ขนาดอยู่ประมาณสักถ้าผมวัดด้วย diameter น่าจะอยู่ประมาณสัก ศูนย์จุดสอง มิล ศูนย์ถึง ศูนย์จุดสาม มิลโดยประมาณนะครับ ก็เพื่อนๆลองหาดูนะครับว่า มีแหวนลักษณะที่เหลือใช้แบบนี้พอดีไหมแหวนเดิมยังอยู่นะครับอ่าเดี๋ยวบอกก่อนแหวนเดิมยังอยู่ แหวนเดิมของของตัวนี้ยังอยู่นะครับหนึ่งตัวเห็นไหม อ่ายังอยู่เหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้นะครับยังอยู่เหมือนเดิมเราก็แค่ใส่เสริมเข้าไปเพื่อให้หนุนมันสูงขึ้นได้นี่นะครับ แล้วก็ตามด้วยตัวนี้ฮะตามด้วยตัวนี้ ไม่ต้องกลัวนะครับเพราะว่า ตัวเนี้ยมันจะพอดีกันเลยนะครับ ตัวเสาของ อาบูกับไดว่าเป็นตัวเดียวกันนะครับห้าคูณแปดนะครับ ด้านนี้ห้านะครับยาวแปดนะครับใส่ด้วยกันได้นะครับอ่ะขั้นตอนการใส่แหวนนะครับหลายท่านใส่ผิดด้าน หลายท่านจะใส่แบบนี้นะครับแรงเบรกมันจะหายไปนะครับเราก็ต้องใช้ ใส่แบบ เหมือนรูปพนมมือนะครับ แบบนี้นะครับมันจะเกิดช่องว่างแล้วเวลากดมันจะไม่ได้แรงสปริงกลับมานะครับก็ใส่ลงไปนะครับ อ่ะแหวนตัวนี้สำคัญ เพราะว่าเราต้องดูดีๆนะครับด้านหนึ่งจะเป็นด้านที่รับแรงเสียดสี เสียดสีจากไหนจากน็อตตัวนี้นะครับ น็อตกดด้านหนึ่งจะรับแรงกดนะครับใส่ให้ดีนะครับมีทั้งด้านเทาด้าน ด้านสีที่เป็น ทองแดงแล้วแต่นะครับน็อตใส่ให้พอดีแล้วขันเข้าไปเลยนะครับ ขันเข้าไปได้เลยนะครับ หลังจากนั้นแล้วใส่อะไรต่อครับสปริงนะครับสปริง สปริงไว้เพื่อดันเด็กนะครับ อ่า อ่า อ่าใส่แล้วเรียบร้อยนะครับตามด้วยแหวนตัวนี้นะฮะแหวนตัวนี้ไว้รองนะครับ เอาไว้รองนะครับมีล็อกบ่าพอดีนะครับไว้ไว้เพื่อรองแขนตัวนี้โดยเฉพาะนะครับอ่าใส่แขนเข้าไปนะครับ อ่าน็อตหัวเสาครับ เล็งให้พอดีนะครับใส่ ปึ๊บเลยนะครับ นะครับใส่ให้พอดีนะครับ อ่าพอแน่นนะครับอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเต็มที่นะครับก็ลอง test test ทดสอบก่อนว่า ใช้งานได้ไหมนะครับพอดีไหม อ่า มันพอดีหรือเปล่านะครับแน่นเกินไปไหมหรือว่าใส่ผิดด้านนะครับ หลังจากใส่ไปแล้วก็ลอง test เบรกดูว่าทำงานปกติไหมนะครับ ปกตินะครับทุกอย่างปกติหมดนะครับ เบรก แน่นมากนะครับอาบู นะครับ คาเบรกนะครับ ปกตินะครับลืมนะครับ ลอกลื่นเที่ยวนะครับอ่ะเรามาใส่เพจเหมือนเดิมนะครับใส่เพจ นะครับลักษณะการใส่เพจก็เล็งให้ตรงนะครับเล็งให้ตรงหลังจากที่เราขันแล้วนะครับเดี๋ยวเราขันนิดนึงนะครับ เทคนิคที่จะให้พอดีเป๊ะนะครับไม่ได้ยากนะครับก็ใส่เพจเข้าไปนะครับแล้วก็เอาน็อตขันให้ตรง ให้ตรงกับรูนะครับมันจะพอดีเป๊ะเลยนะครับหลังจากพอดีเสร็จแล้วเราก็ใส่น็อตนะครับน็อตแขน ตรงเพจนะครับไขลงไปนะครับ อ่ะเรียบร้อยแล้ว เอาแค่พอดีมือนะครับ ไม่ไม่ต้องแรงมาก ไม่ต้องแบบอัดเข้าไปเต็มเหนียวนะครับ ถ้าอัดเต็มเหนียวน็อตตัวนี้อาจจะสึก สึกหรอนะครับ อ่ะเรามาดูนะครับ หลังจากเปลี่ยนแล้วเรียบร้อยก็ ใช้งานได้นะครับ ตามปกติสวยด้วยนะฮะ ตรงนี้สิ่งที่เราได้กลับมาที่เราจุดประสงค์ของเราคือ เห็นไหมฮะ มันจะไม่มีช่องว่างเลยนะครับ ไม่มีเลยนะฮะ มันก็ทำให้ดู สวยขึ้นอีกนิดนึงนะครับ อันนี้แล้วต้องบอกว่าแล้วแต่ความชื่นชอบของแต่ละท่านนะครับ ที่ ที่ที่อยากแต่งรอกนะครับ ถ้าใช้แบบเดิมก็ได้นะครับ หรือว่าใครอยากจะแต่งตามผมก็ได้นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับฝากติดตามด้วยเดี๋ยวถ้า ว่างๆนะครับ เดี๋ยวจะเอารอก อีกหลายๆรุ่นมาโมแล้วมา แชร์ให้เพื่อนๆได้ดูแล้วกันเนาะสำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ ทุกท่านที่ที่รับชมนะครับ ขอบคุณครับ